เรื่องกวนเกษียณสมุทรเนี่ยนะฮะตำนานเรื่องการกวนเกษียณสมุทรเนี่ยเทวดากับอสูรเนี่ยเขาตกลงกันเพราะว่าเทวดาจะเอาน้ำอมฤตแต่เทวดาเนี่ยไม่มีกำลังมากพอที่จะกวนเกษียณสมุทรคนเดียวได้ก็เลย ไปไหว้วานไปให้อสูรมาช่วยโดยการให้สัญญาว่าพอเสร็จแล้วพอกวนเกษียณสมุทรเสร็จแล้วเนี่ยก็จะแบ่งน้ำอมฤตให้คนละครึ่งแต่ว่าพอกวนเสร็จก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะเทวดาในขี้โกงผมเคยพูดไปหลายครั้งนะครับเรื่องเทวดาเชื่อไม่ได้เทวดาคบไม่ได้นะฮะเทวดาเจ้าเล่ห์เทวดากับอสูรเนี่ยไม่ต่างกันเลยคือเทวดาเจ้าเล่ห์ขี้ขโมยขี้ยึดนะครับศาสนาพุทธก็เหมือนกันเรื่องพระอินทร์ก็เหมือนกันพระอินทร์เป็นตอนที่เป็นมคามานพเนี่ยฮะทำบุญแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เคยเป็นที่อยู่ของอสูรนะครับทีนี้เทวดาไปเกิดใหม่ทำยังไงจะยึดสวรรค์ก็มอมเหล้าอสูรนะครับพอมอมเหล้าอสูรปุ๊บ ก็จับอสูรในเหวี่ยงลงมาข้างล่างอสูรก็เลยต้องอยู่สวรรค์ชั้นล่างๆนะฮะอยู่ใต้ตีนเขาพระสุเมรุนะฮะตามความเชื่อของศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะขี้โกง พวกอสูรก็เลยชื่ออสุระแปลว่าพวกไม่ดื่มสุรานะฮะเพราะว่าเคยเมาเหล้าแล้วก็โดนมอมอสูรนั่งสารฮะโดนมอมเหล้าแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับราหูนะฮะพระราหูเนี่ย พระราหูไม่ได้เป็นหนึ่งในอสูรที่ไปช่วยเขากวนเกษียณสมุทรนะครับในตำนานเนี่ยบอกว่าตอนที่เทวดาทำพิธีกวนเกษียณสมุทรนะครับเพื่อให้ได้น้ำอมฤตมีทั้งเทวดาและอสูรช่วยกันทำพิธีนะฮะพระราหูเนี่ยไปแอบอยู่ในกีบเมฆแอบอยู่ในกีบเมฆนะฮะนี่เป็นที่มาของคำว่าหายเข้ากีบเมฆนะครับ นี่แหละตาราหูเนี่ยแหละเป็นที่มา <laughs> ตาราหูแกเป็นที่มาของสำนวนพังเพยโบราณว่าหายเข้ากีบเมฆนะฮะเพราะแกไปซ่อนอยู่ในกีบเมฆนะฮะพอเขาทำพิธีกันเสร็จกวนเกษียณสมุทรเสร็จนะฮะได้น้ำอมฤตมาแย่งกันนู่นนี่นั่นนะฮะพระวิษณุแปลงกายเป็น นางโมหินีนะฮะแบ่งน้ำอมฤตพระราหูด้วยความที่อยากได้น้ำอมฤตอยากเป็นอมตะบ้างเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เลยแปลงเป็นเทวดาไปลอบดื่มน้ำอมฤตนะฮะแต่แกเนี่ยไม่รู้ธรรมเนียมพิธีของเทวดากันว่าเทวดาเนี่ย ก่อนที่เขาจะดื่มน้ำอมฤตเนี่ยเขาต้องมีพิธีสวดอะไรของเขาเนี่ยฮะคาถาแบบเทวดาเนี่ยแกไปถึงแกสวดไม่เป็นเพราะแกไม่ใช่เทวดา แกก็ดื่มน้ำอมฤตเลยก็เห็นพิรุธนะครับพระอาทิตย์กับพระจันทร์เห็นพิรุธ ก็เลยไปฟ้องพระวิษณุพระวิษณุก็เลยจัดการสังหารตาราหูนี่นะฮะแต่ด้วยความที่ตาราหูแกดื่มน้ำอมฤตไปแล้วแม้แกจะโดนจักนะฮะแม้แกจะโดนจักจากพระวิษณุแกก็ไม่ตายเพราะแกเป็นอมตะแกก็เลยเหลือตัวครึ่งท่อนหรือบางคนบอกว่าเหลือแต่คอเหลือแต่หัวเนี่ยนะฮะบางที่นะฮะแต่ที่เรารู้จักกันก็คือตัว ครึ่งท่อน กลายเป็นยักษ์ที่ล่องลอยไปครึ่งท่อนและนี่แหละด้วยความที่แกผูกใจเจ็บพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะฮะที่ไปฟ้องพระวิษณุ แกก็เลยหาโอกาสพระจันทร์กับพระอาทิตย์เผลอแกก็เลยอมซะเลยมึงฟ้องดีนะกูอมแม่งเลย <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือว่าอะไรกันอันนี้ เป็นของ ฮินดูนะครับทีนี้เกี่ยวกับพุทธยังไงเกี่ยวนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับพุทธเนี่ยผมจะไม่พูดเลยเมื่อวานเนี่ยผมจะไม่แตะเลยแต่ว่าที่ผมแตะประเด็นเมื่อวานเพราะว่ามันมีคนอ้างว่า มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกว่า พระพุทธเจ้าพยากรณ์พระราหูว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ผมก็เอ๊ะขึ้นมาในใจเอ๊ะ เรียนจบประโยค 9ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหนเรื่องนี้ไปเอามาจากที่ไหนกันไปเอามาจากตำราเล่มไหนว่า ราหูคือพระโพธิสัตว์ราหูคือพระโพธิสัตว์ราหูคือคนที่จะได้มาตรัสรู้ฉะนั้นการที่ดิฉันไหว้พระราหูคือดิฉันไหว้พระโพธิสัตว์โอเคมันมีพื้นฐานพื้นเพความเชื่อผมเนี่ยพอเวลาได้ยินอะไรเรื่องพวกนี้ผมจะไม่เชื่อทันที ผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลโอเคก็เลยตามไปหาข้อมูลมานะฮะเอาพระราหูพระโพธิสัตว์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะพระราหูจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ไปค้นข้อมูลนะฮะ พยายามหาเอ๊ะพระไตรปิฎกเล่มไหนเนาะพระไตรปิฎกมีตั้ง45เล่ม อยู่ในเล่มไหนเนี่ยที่บอกว่าพระราหูจะได้ไปมาเป็นพระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้าเคยพยากรณ์ไว้ หายังไงก็ไม่เจอฮะในพระไตรปิฎก ไปเจอ อยู่ในคัมภีร์เล่มหนึ่งนะครับไปเจออยู่ในคัมภีร์เล่มหนึ่งเรียกว่าคัมภีร์อนาคตวงศ์ เคยได้ยินไหมครับคุ้นๆเรื่องคัมภีร์อนาคตวงศ์ไหมครับ คุ้นๆไหมครับคัมภีร์อนาคตวงศ์ คัมภีร์อนาคตวงศ์คือคัมภีร์ที่พูดถึง คัมภีร์อนาคตวงศ์นะครับ พูดถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรในการพยากรณ์คนต่างๆว่าในอนาคตจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นคือคัมภีร์อนาคตวงศ์นะครับพระราหูเป็นหนึ่งในคนที่ถูกพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า แต่ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมครับอ้าวเมื่อถูกพยากรณ์ก็ถูกแล้วนี่เอ้าราหูเขาก็ดีนะเขาจะได้เป็นพระเจ้าแต่ ผมอยากให้ข้อมูลอย่างนี้ว่า คัมภีร์อนาคตวงศ์เป็นคัมภีร์ที่ถูกแต่งขึ้นหลังพุทธปรินิพพาน 1,700 ปี นะครับแต่งโดยใครฮะผมจะหาข้อมูลเวลาผมสงสัยอะไรผมจะหาข้อมูลฮะ คัมภีร์อนาคตวงศ์คืออะไรฮะ คัมภีร์อนาคตวงศ์มีอยู่2ฉบับนะครับฉบับแรกเป็นกวีนิพนธ์เป็นภาษาบาลีนะครับยาว142คาถาประพันธ์โดยพระกัสสปะเถระเป็นคนชาวอินเดียใต้นะครับเป็นพระชาวอินเดียใต้มีชีวิตอยู่ราวพุทธศักราช 1703 ถึง 173ไม่ใช่พระไตรปิฎกนะฮะพระไตรปิฎก คือเนื้อหาคำสอน พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม ถูกจารึก นะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่การสังคายนาครั้งที่หนึ่งที่มีพระมหากัสสปะ เป็นหัวหน้าแต่ที่เราอ่านกันเนี่ยมันครั้งหลังมากนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีเป็นคัมภีร์เขาไม่ได้จารลงในคัมภีร์นะครับเป็นวิธีการสืบทอดแบบ มุขปาฐะ มุขปาฐะคือพูดต่อๆกัน พูดต่อๆกันมาจำสืบจำต่อๆกันมาแต่พอในยุคหลังๆนะครับพระเถระสมัยก่อนเริ่มเห็นว่า คนในยุคหลังเริ่ม ความทรงจำสติปัญญาในความทรงจำที่จะจดจำ เนื้อหาหรือหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเนี่ย มันไม่แม่นเหมือนแต่ก่อนแล้วคือถ้ายังทรงจำโดยใช้วิธีการแบบบอกกันต่อๆไปเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ มากกว่า 70-80% ที่เนื้อหาของหลักธรรมคำสอนเนี่ยมันจะถูกเจือปนหรือมันจะเจือจางไป นะครับก็เริ่มมีการจารึกลงใบลานลงอะไรมาอ่ะพระไตรปิฎกถือเป็นข้อมูลชั้นเอกที่ใช้อ้างอิงได้ถ้ามันอยู่ในพระไตรปิฎกถ้าอนาคตวงศ์อยู่ในพระไตรปิฎกผมจะเชื่อและผมจะฟังแต่ที่อ้างกันว่าพระราหูถูกพยากรณ์ว่าจะได้เป็น พระพุทธเจ้าในอนาคตมันอยู่ในคัมภีร์อนาคตวงศ์นะครับซึ่งถูกแต่งขึ้นหลังพุทธปรินิพพาน 1,700 กว่าปี นะครับและฉบับที่2ผมพูดเมื่อกี้นะครับมี2ฉบับฉบับที่เป็นกวีนิพนธ์แต่งโดยพระอินเดียใต้ประมาณ 1,700 ปีฉบับที่2เป็นวรรณคดีร้อยแก้วนะครับแต่งขึ้นในเมืองไทยนี่เองครับสมัยอาณาจักรสุโขทัยสมัยก่อนอาณาจักรสุโขทัยนะครับไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังถึงพระพุทธเจ้า10พระองค์ในอนาคต นะครับสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากคัมภีร์ทัสสะโพธิสตุปฏิกถาของลังกา มี2ฉบับฉบับหลังนี่ยิ่งหนักสุดเลยนะฮะเพราะว่าแต่งก่อนสมัยสุโขทัยนิดเดียวเอง ฉะนั้นคัมภีร์สองนี้เชื่อไม่ได้ทำไมถึงเชื่อไม่ได้นะครับอ่ะแม้จะรู้แล้วว่าเรื่องตำนานเรื่องราหูจะได้เป็นพระโพธิสัตว์มาในอนาคตวงศ์ผมก็ยังไม่พอแค่นั้น ผมก็ไปตามดูว่าในอนาคตวงศ์เนี่ยพูดถึงพระราหูว่ายังไงถ้า ใครหลายคนไปอ่านจะตกใจมากนะฮะวิธีการบำเพ็ญบารมีของราหูเนี่ย วิธีโอ้พูดแล้วขนลุกเลยวิธีการบำเพ็ญบารมีของพระราหูในชาติหนึ่งนะฮะที่เราบอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยแกบริจาคลูกของแกนะครับให้กับยักษ์ตนหนึ่งกินต่อหน้าต่อตาเลยบริจาคลูกให้ยักษ์กิน เราบูชาพระโพธิสัตว์ที่ บริจาคลูกตัวเองให้ยักษ์กินต่อหน้าต่อตาเลือดไหลต่อหน้าต่อตาแล้วก็ไม่สะทกสะท้านและก็ถูกพยากรณ์ว่าโอเคยูผ่านแล้วยูจะได้เป็นพระโพธิสัตว์ต่อไปยูจะได้เป็นพระพุทธเจ้าจากการที่ยูทำแบบนี้ เราไหว้พระโพธิสัตว์ที่ เอาลูกตัวเองยกลูกตัวเองให้ยักษ์ตนหนึ่งกินต่อหน้าต่อตาและก็จะได้รับการพยากรณ์ว่า คุณจะได้เป็นพระพุทธเจ้าจากการทำอย่างนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะจิตใจเข้มแข็งค่ะเห็นลูกโดนกินต่อหน้าต่อตาก็ไม่สะทกสะท้านเลยอยู่จิตใจเข้มแข็งมากอยู่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ไปอ่านเลยฮะในคัมภีร์อนาคตวงศ์ตลกมาก